ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อเพื่อทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการพูดนะครับผมมาอธิบายนะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมที่เพิ่มเข้ามาในเกม Free Fire เรานะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้ผม Red Rapper Box นั่นเองนะครับผมมานะครับนี่ผมนี่อ่านะครับ และจากเมื่อคลิปที่แล้วของผมใช่ไหมครับเราก็ได้เข้ามารีวิวนะครับผมในส่วนของ Pink Rapper Box ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้ เราก็จะเข้ามารีวิวในส่วนของ Red Rapper Box กันด้วยดีกว่านะครับผมมาเพราะว่าเข้ามาใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมเนาะในส่วนนี้นะครับก็ สมัครกิจกรรมของกองสุ่ม Red Rapper Box นะครับผมก็จะเป็นกองสุ่ม skin นะครับแฟชั่นของผู้หญิงนั่นเองนะครับในทางกลับกันคือ Pink Rapper Box นะครับผมเป็นกองสุ่ม skin นะครับผมของผู้ชายนั่นเองนะครับผมซึ่งจะต่างกันนะในส่วนนี้นะครับซึ่ง ภายในกองสุ่ม skin ของผู้หญิงนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย นะฮะมีเป็นแมสนะครับผมหน้ากากนะครับผ้าปิดปากนั่นเองนะครับนี่แมสผู้หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงทรงผมนี่อ่านะครับทรงผมพร้อมกับแว่นตานะครับผมนี่ครับสวยไหมสวยไหมผมมองว่าดูสวยมากเลยนะครับนอกจากนี้นะผมยังมีเสื้อผ้าด้วยนะนี่เสื้อผ้าผม เสื้อผ้าเป็นลายกระโหลกอยู่ด้านหลังครับดูดีนะ สังเกตก็เลยนะครับว่าด้านหลังเราดูดีมากเลยนะครับเป็นลายกระโหลกสามกระโหลกนะครับนี่หัวกระโหลกนั่นเองนะครับสามกระโหลกนะครับ รวมไปถึงกางเกงนะครับนี่คือกางเกงนะของกางเกงก็ดูดีมากนะ เห็นไหมอ่านะครับดูดีมากๆคู่อยากคือแบบมาดูดีจริงๆนะจากการที่ผมดูนะครับกางเกงนะครับเสื้อผ้านะทรงผมนะครับผ้าปิดปากนะครับดูดีมากเลยนะเห็นไหม นี่อ่าคู่อย่างนะครับมาดูดีมาก นะครับผมรวมไปถึงรองเท้านี่รองเท้านะก็จะสูงนิดนึงนะนี่คือรองเท้านะครับผมนี่อ่านะครับ นี่มาดูกันนี่ มาดูที่ใบหน้านะครับใบหน้าใส่นี่เข้าไปนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผ้าปิดปากนะครับแต่ถ้าใส่เป็นทรงผมก็คือแค่ทรงผมแบบนี้นะครับแล้วก็รวมไปคือเสื้อผ้าประมาณนี้นี่คือเสื้อผ้านะ นี่คือกางเกงนะครับผมมาเซตนี้นะครับผมรวมไปถึงรองเท้าด้วยนะครับนี่อ่านะครับสวยมาก นะครับถัดไปหนูนี่ก็ไปอีกเซตแฟชั่นอีกเซตหนึ่งแล้วนะครับผมนี่อีกเซตหนึ่งนะอีกเซตหนึ่งก็จะดูดีมากนะเป็นแบบถักเปียนะครับผมยาวๆเห็นไหมครับแล้วก็มีหูฟันนะแล้วแบบหมาจิ้งจอกนั่นเองนะครับหูหมาจิ้งจอกนั่นแหละนะครับนี่ เสื้อผ้าผมนี่เสื้อผ้าโอ้เสื้อผ้าดูน่ารักมากนะ มีคำว่า Free Fire ด้วยนะสังเกตก็เลยนะครับสะกดคำว่า Free Fire นะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับลิขสิทธิ์แท้แน่นอนเลยนะผมจะ Free Fire ไหมมีรูปแมวด้วยนี่รูปแมวครับผมแล้วก็มี Free Fire นี่ดูสวยมากผมมองว่าเซตนี้ดูสวยกว่าเซตแรกนะเซตนี้ผมอยากได้เซตนี้มากกว่านะอยากได้มากนะครับดูสวยดูน่ารักดีนะเวลามาไก่แล้วทำให้แบบดูแบ๊วดีนะครับเซตนี้เราไปถือกางเกงนะครับนี่ กางเกงนะก็ออกมาแบบ มีห่านด้วยนะเห็นไหมแล้วก็มีแบบเสื้อกันหนาวเนาะเห็นไหมมาเสื้อกันหนาวมามัดไว้เป็นกระโปรงนั่นเองนะครับเห็นไหมใช่ไหมนี่คือเสื้อกันหนาวนะที่เอามาไว้เป็นกระโปรงนั่นเองนะครับนี่อ่านะครับใครๆเสื้อกันหนาวด้วยแหละนะครับ นี่ดูสวยมากนี่เราไปคือรองเท้านี่รองเท้าน่ารักดีนะโอ้โหรองเท้าสวยมาก ดูรองเท้าสิครับรองเท้า White Cat นะครับผมสวยมาก นะครับ พูดนั่นคือเซ็ตแมวนั่นแหละนะครับนี่คือเซ็ตแมวเลยแหละนะครับดูน่ารักมากรองเท้าสวยมากดูดิ สีเขียวสีฟ้าสีแดงโอ้โห สวยมากนะอยากได้รองเท้าอ่ะ รองเท้าดูสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมอยากเข้ามาสุ่มให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะกันมาดูโดยรวมก่อนแล้วกันรองเท้าสวยมากนะครับมาดูกัน และนี่นะครับก็มีเซตหนึ่งนะนี่เซตหนึ่งนะครับ เซตนี้นะผมก็ดูน่ารักอีกแบบหนึ่งนะแต่ละเซตผมดูความน่ารักนะครับผมแล้วก็ความสวยงามต่างกันออกไปนะครับนี่รวมไปคือเสื้อผ้าผมนี่ เสื้อผ้าครับโอ้เสื้อผ้า cat อันนี้มาในธีมของ cat เช่นเดียวกันนะธีมแมวเช่นเดียวกันนะครับมีกระดิ่งด้วยนี่ มีกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งแมวนะครับกระดิ่งเรียกแมวนั่นเองครับนี่คือกางเกงนะ แบบแมวก็มีอะไรเนี่ย มีถุงมือด้วยนี่นะนะครับรองเท้าก็ดูดีนะรองเท้าก็สวยนะครับสวยมาก และนี่นะครับก็เป็นเซตของผู้ชายบ้างเนาะนี่เซตผู้ชายผมเล็กๆน้อยๆครับเป็นเซตผู้ชายนะ แล้วเราก็มีรองเท้านี้แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะไปโคเคน นะครับหนึ่งอันสองอันห้าอันแล้วก็สิบอันนะครับผม ซึ่งโคเคนนะจะใช้คนละแบบกันนะนี่โคเคนสีชมพูนะครับส่วนนี้นะครับผมจะเป็นโคเคนสีแดงนั่นเองนะครับโคเคนจะต่างกันออกไปนะครับในส่วนของโคเคน โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูกันดีกว่านะครับมามาดูกัน เซตนี้ดูน่ารักดีนะ เซตนี้ผมยอมรับเลยนะครับเป็นเซตที่ผมว่ามาดูน่ารักดีนะครับผมดังนั้นผมจะลงทุนสุ่มเลยละกันสองร้อยแปดสิบ diamond ไปเลยละกันเซตนี้นะครับกล่องสุ่มนี้มาเป็นกล่องสุ่มที่ผมมองว่ามันน่ารักดีนะครับผมแล้วผมมีความคิดว่าผมอยากได้เหมือนกันอยากได้มาครอบครองนะครับเราเลยจะก็ลงทุนเยอะนิดนึงนะครับผมในส่วนของกล่องสุ่มนี้นะผมกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับมาหรือเปล่านะครับเราจะลงทุนเยอะนิดนึง นะครับสองร้อยแปดสิบ diamond ไปครับผมจัดครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของกล่องสุ่มนี้นะครับนี่กล่องสุ่ม Red นะ ใช่ไหม มาดูกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปเปิดสุ่มกันในหน้ากันตัวแล้วกันนะครับในกล่องสุ่ม Red Rapper Box นั่นเองนะครับนะอยากได้มาก ผมอยากได้มากนะเซตนี้อยากได้มาก มาดูกันว่าจะได้รับอะไรนะครับนี่ภายในกล่องสุ่มนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือเราอยากได้มาก นะครับผมก็เป็นกำลังใจในการสุ่มให้ผมด้วยแล้วกันนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ช่วยกันกดไลค์เข้ามาก่อนเลยกดไลค์เข้ามาตอนนี้เลยนะครับช่วยกันกดไลค์ผมและวินาทีนี้เลยช่วยกันกดไลค์ผมคุณไลค์นะจะเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่วยกันกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับนะมาดูกันก่อนแรกผมว่าเราจะได้รับอะไรนะครับเปิดทีละก่อนนะ เราไม่เปิดทีละสิบก่อนหรอกนะครับเพราะว่ากลัวโดนเราจะไม่ดีนะก็เปิดทีละก่อนไปก่อนครับดูว่าจะได้โคเคนมาหรือว่าจะได้มาเป็นแบบ skin เลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมก่อนแรกครับ โทเค็นห้าชิ้นนะ กล่องที่หนึ่งนะครับเราได้มาเป็นโทเค็นห้าชิ้นนะครับผมนี่คือกล่องที่หนึ่งนะครับนะไปที่ประทับใจอยู่นะได้มาเปิดมาเลยห้าชิ้นเลยนะกล่องที่สองครับ จากกอครับ โทเค็นหนึ่งชิ้นนะครับผมในส่วนของกล่องที่สองเราได้โทเค็นมาหนึ่งชิ้นนะครับไม่เป็นไรครับกล่องที่สามครับ โทเค็นมาอีกสองชิ้นนะครับผมไม่เป็นไรครับผมกล่องที่สามได้โทเค็นสองชิ้นครับกล่องที่สี่โอ้โทเค็นหนึ่งชิ้นนะครับน้ำตาจะไหลครับกล่องที่ห้าครับ โอ้โหโทเค็นสองชิ้นนี่แล้วครับวันนี้เรามีโทเค็นอยู่ที่ สิบเอ็ดชิ้นแล้วนะครับผมโทเค็นนะมีอยู่สิบเอ็ดชิ้นแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับมาเปิดรถเดียวห้าก่อนครับ โอ้โห ได้ไว้แค่กางเกงมานะ นี่หมดแล้วได้ไว้แค่กางเกงมานะครับแล้วก็มีโทเค็นมาสิบชิ้นด้วยโอ้ประทับใจมากเลยนะครับรอบนี้นะครับเสียไปสองร้อยแปดสิบ diamond นะครับได้นี่มาแล้วครับผมไว้แค่กางเกงนะครับสองร้อยแปดสิบ diamond แล้วจากที่เราสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับของรางวัลนะครับเราสามารถเข้ามาแลกได้ในหน้าของกิจกรรมนะครับนี่ นะครับเราก็เลื่อนลงมานี่เลื่อนลงมาเลยนะครับผมจะมีคำว่านี่ครับผม แลกของรางวัลเฟสสี่นั่นเองนะครับให้เราคลิกเข้ามาแล้วเราสามารถเข้ามาแลกได้นี่นี่มี skin หมาด้วย skin หมาชิบะนะมีด้วยนะ นี่นะครับผมรวมไปถึงพวกเซตเหล่านี้นะเราจะใช้เท่าไหร่ในการแลกนี่เซตนี้นะครับ จะใช้แปดสิบโทเค็นนะครับผมในการแลกนั่นเองนะครับนี่อ่านะครับ อันนี้ผมมีแล้วหนึ่งคืออะไรครับ ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับบอกเรามีแล้วหนึ่ง เซตนี้เราไม่มีใช่ไหมแต่เซตนี้เรามีแล้วหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะ นะครับนี่อยากได้มากเลยนะครับผมรอบนี้นะครับก็ดูดีนะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาแลกนะครับผมก็สามารถเข้ามาแลกได้เห็นไหมของรางวัลข้างในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับผมก็จะค่อนข้างนานเลยนะผมจับไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะอ่าสิ้นเดือนนี้เลยนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับคุณก็สามารถเข้ามาทำการแลกกันได้นะนี่ เฟสสี่อันนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับในส่วนอันนี้ก็ แลกกันเช่นเดียวกันมาเป็นแบบในเกมของหลวงพี่แจ๊สนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นเซตแบบหลวงพี่แจ๊สนั่นแหละนะครับถ้าเราอยากสุ่มก็สุ่มได้กับเซตนี้ผมไม่สุ่มเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะครับผมอยากได้แบบผู้หญิงมากกว่ามาดูดีมากนะครับเซตผู้หญิงมันดูดีมากนะครับนี่ ดูดีจริงๆครับเซตผู้หญิงเรานะ อยากได้นี่มาด้วยนะ skin รถยนต์เนี่ยอยากได้มากครับ อยากได้เซตนี้ด้วยอ่ะอยากได้ skin สามล้ออ่ะดูเท่มาก นะครับ เราว่ากันละเซตผมมองว่ามาดูดีนะดูน่ารักดีนะครับกันละเซตนะครับคุเซตแหละมาดูดีหมดแหละนะครับดูดีมากไม่ดูดีหมดแหละดูดีมากนะครับคุเซตเลยโอเคเราก็สามารถนำมาแลกของได้ นะครับผมในส่วนนี้ก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่กิจกรรมเนี้ยนะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนนะครับผมชอบ คลิปนี้ครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมต่อไปนะครับแล้วเรานะครับผมก็ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกล่าวว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมเปา TWS นะครับผมก็จะต้องอนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกับเพื่อน สวัสดีครับ